ผนังเรียบเนียนไม่ต้องเปลืองแรงมือ ช่างสี .com วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับวิธีการใช้งานเครื่องขัดผนังสกิมโค้ทเบเยอร์ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง เครื่องขัดผนังสกิมโค้ทเป็นเครื่องมือที่ช่วยทุ่นแรงและทำให้ประหยัดเวลาสำหรับช่างสี เพราะโดยปกติผนังบ้านที่ทำการฉาบด้วยสกิมโค้ทช่างจะต้องใช้กระดาษทรายในการขัดผนังให้เรียบเนียนก่อนการทาสีทุกครั้ง ซึ่งต้องใช้แรงและเวลาจำนวนมากในการขัด อีกทั้งยังสร้างฝุ่นให้กับหน้างานทำให้หน้างานสกปรกเต็มไปด้วยฝุ่นที่เกิดจากการสกิม เครื่องขัดผนังสกิมโค้ทเบเยอร์พร้อมระบบเก็บฝุ่นในตัว ตัวช่วยในการทำงานของช่างสี ด้วยด้ามจับที่ปรับความยาวได้ สามารถเก็บฝุ่นได้ ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจาย มาพร้อมกับ LED ช่วยในการทำงานในที่แสงน้อยได้ดี สามารถปรับระดับความแรงในการขัดได้ถึง 6 ระดับ ด้ามจับถนัดมือ ลดการใช้แรงในการขัดผนัง ทำให้ผนังเรียบเนียนยิ่งขึ้น โดยในกล่องเครื่องขัดผนังสกิมโค้ทเบเยอร์ประกอบไปด้วย เครื่องขัดสกิมโค้ทพร้อมไฟ LED ด้ามต่อเพิ่มความสูง ถุงเก็บฝุ่น กระดาษทราย 6 แผ่น ท่ออ่อนสำหรับต่อถุงเก็บฝุ่น คู่มือการใช้งาน ซีลยาง และเครื่องมือ ภายในกล่องมีอุปกรณ์ครบถ้วน สามารถประกอบได้ง่ายๆเพียง 5 ขั้นตอน 1. นำด้ามต่อเพิ่มความสูงมาต่อเข้ากับเครื่องสกิมโค้ทพร้อมขันให้แน่น 2. นำซีลยางป้องกันฝุ่นใส่ลงด้านใต้ของด้ามต่อเพิ่มความสูง 3. นำท่ออ่อนสำหรับต่อถุงเก็บฝุ่นทำการต่อเข้ากับด้ามต่อเพิ่มความสูง โดยสังเกตที่ข้อต่อจะมีจุดล็อกข้อต่อ ให้ทำการเสียบเข้าให้ล็อก 4. นำซีลยางป้องกันฝุ่นใส่ลงในถุงเก็บฝุ่น แล้วนำท่ออ่อนมาต่อเข้ากับถุงเก็บฝุ่น โดยสังเกตที่ข้อต่อจะมีจุดล็อกข้อต่อ ให้ทำการเสียบเข้าให้ล็อก 5. นำกระดาษทรายมาติดตรงจานขัด โดยสังเกตให้รูของกระดาษทรายตรงกับรูของจานขัด เมื่อประกอบอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็จะได้เครื่องขัดผนังสกิมโค้ทที่พร้อมใช้งานได้ทันที การใช้งานเครื่องขัดผนังสกิมโค้ทเบเยอร์ 1. ปรับความแรงในการขัด ซึ่งสามารถปรับระดับได้ถึง 6 ระดับ ช่วยให้งานเสร็จไว 2. เปิดไฟ LED บริเวณจานขัด หากหน้างานมีแสงสว่างไม่เพียงพอ 3. เปิดสวิตช์เครื่องขัดผนังสกิมโค้ท 4. นำจานขัดชิดเข้ากับผนัง แล้วทำการเคลื่อนที่ขึ้นลงพร้อมกับเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง เพื่อให้ผนังเรียบเนียนเท่ากันทั้งหมด หลังจากทำตามทุกขั้นตอนแล้ว ก็จะได้ผนังเรียบเนียนที่พร้อมสำหรับการทาสี และที่สำคัญก่อนทาสีทุกครั้ง อย่าลืมเลือกอุปกรณ์ทาสีที่มีคุณภาพ ที่จะช่วยให้คุณจบงานได้ไว คุ้มค่า คุ้มราคา และได้ผลงานที่สวยถูกใจ วันนี้ช่างสี .com ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่างสี .com จะนำเทคนิคและความรู้เกี่ยวกับงานสีมาให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ